สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อาร์ จี วันนี้เราอยู่กับการประกาศเอ่อเรื่องสำคัญนิดหน่อยนะครับผม เรื่องอาจจะไม่สำคัญก็ได้ พอดี ผมจะทำช่องใหม่นะครับผมที่เกี่ยวกับงานคอสเพลย์ซึ่งผมจะไม่ทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับงานคอสเพลย์ลงช่องนี้แล้วนะครับผม ลงช่องนี้แล้ว เพราะว่าผมจะเปลี่ยนให้ช่องนี้กลายเป็นช่องรีวิวไปเลย ซึ่งมันน่าจะดีกว่าครับผมที่เปลี่ยนให้มันช่องเป็นกลายเป็นช่องรีวิวไปเลยซึ่งผมทำช่องใหม่ชื่อช่องก็คือช่อง อาร์ จี โอตาคุสุดเอ่อคอสเพลย์โอตาคุสุดยอดครับผม คอนเทนต์ที่เกี่ยวกับงานคอสเพลย์และกับการไปเที่ยวครับผม ซึ่งเราก็จะเอาคลิปจากเอ่อคลิปเก่าๆที่เกี่ยวกับงานคอสเพลย์ทั้งหมดย้ายไปช่องนั้นนะครับผม ซึ่งใครที่อยากติดตามก็สามารถไปกดติดตามให้ได้นะครับผม เดี๋ยวผมขึ้น เอ่อช่องไว้ตรงนี้นะ แล้วก็ ก็ตามนั้นเลยครับผม ประกาศแค่ไม่น่าจะยาวนานมาก อาจจะเสียงเบาหน่อยนะครับ ต้องขอโทษด้วย ที่ผมทำช่องใหม่เพราะว่าคอนเทนต์ช่องนี้มันมีคอนเทนต์รีวิวมากเกินไปครับผม ซึ่งมันจะกลายมันเปลี่ยนเป็นคอนเทนต์รีวิวไปแล้วอ่ะ ซึ่งที่จริงคอนเทนต์ดั้งเดิมของเราคือคอนเทนต์ที่ไปเที่ยวงานคอสเพลย์กับความสนุกกับงานคอสเพลย์กับเล่นอะไรต่างๆ ก็ตามนั้นเลยครับผม ที่ผมทำคลิปรีเอ่อที่ผมซื้อของพวกมาสค์ไรเดอร์มาเยอะๆแยะๆนี่คือ ผมจะเอาไว้คอสเพลย์เป็นมาสค์ไรเดอร์ <laughs> อาจจะยากหน่อยนะ สามารถไปติดตามได้นะครับผม ชื่อช่อง อาร์ จี Cosplay สุดโอตาคุสุดยอด หรือเรียกง่ายๆว่า อาร์ จี Cosplay ก็ได้ หรืออาจจะอาจจะหาไม่ค่อยเจอนะครับ เพราะว่ายังไม่ ยังไม่ได้เอ่อคิดว่าจะทำคอนเทนต์อะไรใหม่ๆ มีใครมีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม หรืออาจจะไม่ต้องดูคลิปนี้ก็ได้นะ เพราะว่าแค่จะประกาศทำช่องใหม่เฉยๆ คอนเทนต์ก็ยังเหมือนเดิมครับผม ช่องนี้แค่จะรีวิวบ่อยขึ้น ช่องช่องนี้จะมี รีวิว เล่นการ์ด แล้วก็อีกหลายๆอย่าง แต่คอนเทนต์ที่เกี่ยวกับงานคอสเพลย์กับการไปเที่ยวชีวิตแบบละลาเฮฮาปาร์ตี้ก็จะอยู่ในช่อง อาร์ จี Cosplay โอตาคุสุดยอดนะครับผม ตั้งชื่อแบบนี้ได้ยังไงกันนะ ไม่เข้าใจเลย โอเค เสียดาย ซึ่ง ผมคงไม่มีอะไรจะอันนี้แล้วล่ะ โอเค ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วช่วยฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย